สวัสดีครับเพื่อนๆรำคาญกับโฟลเดอร์เปล่าๆมั้ยครับที่มันอยู่กระจายในเครื่องของเรานะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยมันก็เกิดจากการสร้าง thumbnail หรือว่าเวลาเราโหลดแอปมานะครับเวลาเราลบแอปออกไปแล้วนะบางทีโฟลเดอร์เปล่าพวกนั้นมันก็ยังคงค้างอยู่ในเครื่องนะครับซึ่งเวลาถ้าเรามีโฟลเดอร์เปล่าอยู่ในเครื่องเยอะๆนะครับเวลาที่เรา เอ่อจะเปิดใช้งานพวกไฟล์ Explorer หรือว่าการอ่านเขียนแอปใช้เครื่องโดยรวมครับมันก็จะทำให้สูญเสียเวลาในการค้นหาข้อมูลมากขึ้นนะครับ แล้วเวลาเราใช้เองเนี่ยก็จะรกลูกตาด้วยครับวันนี้ผมก็เลยมาแนะนำแอปที่จะใช้ในการลบโฟลเดอร์เปล่าๆงั้นโดยการแตะแค่ทีเดียวนะครับ ไม่ต้องใช้สิทธิ์ root อะไรนะครับแอปชื่อว่าล้างโฟลเดอร์ที่ว่างเปล่า ลบโฟลเดอร์ที่ว่างเปล่านะครับ แต่มีข้อจำกัดอย่างหนึ่งนะครับสำหรับแอปตัวนี้ก็คือมันทำงานได้แค่ในหน่วยความจำภายในของตัวเครื่องนะครับ ไม่สามารถทำงานไปถึงตัว เอส ดี card ได้นะครับเพราะว่ามันติดเรื่องสิทธิ์ของ Android นะครับก็เพราะนั้นถ้าใน เอส ดี card เราก็ต้องไปตามลบเอง แต่ว่าถ้าใช้โปรแกรมนี้ก็จะลบได้เฉพาะตัวที่เป็นหน่วยความจำภายในของเครื่องเรานะครับเพราะหน่วยความจำภายในก็คือหน่วยความจำที่มันติดมากับตัวมือถือของเรา เมื่อเวลาที่เราซื้อเครื่องมานะครับ ที่จะเป็น สามสิบสองจิกะไบต์มั่ง สิบหกจิก แปดจิก หรือว่าเอ่อหกสิบสี่จิก หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกนะครับ ตรงนี้เรียกว่าหน่วยความจำภายใน โอเค เดี๋ยวเราเข้ามาดูที่ตัวแอปกันเลยนะครับ เปิดแอปขึ้นมานะครับ ตรงนี้เรากดที่ เรื่องทำความสะอาดนะครับ ของผมเนี่ยถ้ากดไปก็อาจจะไม่เจอ Folder เท่าไหร่ เพราะว่าผมเพิ่งลบทิ้งไปนะครับ อันที่ผมลบทิ้งไปแล้วนะครับ เราสามารถดูได้ในประวัติศาสตร์นะครับ นี่นะครับก็จะเห็นว่าผมเคยลบไปเนี่ยหนึ่งร้อย หกสิบสอง Folder แล้วนะครับ นี่เราสามารถกดดูได้ อันนี้ก็คือผมกดลบไปก่อนที่จะอัดคลิปนี้นะครับ เพื่อลองทดสอบดูว่าแอปเนี่ยมัน ลบ Folder ออกไปได้จริงๆป่ะนี่ก็จะเห็นว่าจะอยู่ในส่วนที่ ลึกๆของตัว เครื่องของเรานะ ซึ่งปกติในส่วนใหญ่ก็ต้องพวกไฟล์ Folder สติกเกอร์อะไรต่างๆ พวกแอปเพราะผมโหลดแอปเยอะนะครับ เพราะนั้น ถ้าเรามี Folder เปล่าอยู่ในเครื่องเยอะๆเนี่ยก็บางทีก็จะทำให้เครื่องของเราทำงานช้าลงเพราะใช้เวลาในการค้นหาข้อมูลนานขึ้นนะครับ เพราะนั้นอะไรที่ลบไปได้ก็ลบออกไปนะครับ ส่วนล้างไฟล์ขยะนะครับ ตรงนี้ก็มันจะเป็นแอปที่จะต้องติดตั้งเพิ่มนะครับ อันนี้ก็ขอไม่พูดถึงนะครับอ่ะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูว่ามีฟังก์ชันอื่นๆอะไรอีก อ่ะ ตรวจหาว่าใครใช้ Wi-Fi อ่ะก็เป็น ต้องโหลดแอปเพิ่มนะครับ เพราะฉะนั้นในตัวแอปตัวนี้ตัวเดียวก็สามารถทำได้แค่ลบทำความสะอาดแล้วก็กดดูประวัติแค่นั้นเองนะครับ ก็โอเคครับ เป็นแอปที่ใช้งานง่ายๆ ก็ลองไปโหลดมาแล้วก็ ลบ พวก Folder ตรงนี้ดูบ้างนะครับ ว่าอาจจะไม่ต้องทำบ่อยถ้าทำสักเดือนละครั้งก็พอนะครับ มันก็น่าจะทำให้เครื่องของเรามีสุขภาพที่ดีนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานนะครับ ได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น ก็ก็โอเคครับ ขอให้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับใครเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดปุ่มรูปกระดิ่งด้วยครับแล้วแจ้งเตือนเวลาที่ลงคลิปใหม่แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ